เอาแล้วพี่น้องพรานหมึกว่าจะตีผึ้งรังไม้เลขหนึ่งของผมกับผม ซึ่งนู่นแหละยอดสุดยอดเลยนู่น รังครับ พรานหมึกเดินไปแล้วครับผม ไปดูกันว่าจะไหวไหมครับพรานไก่กับบันไดมาช่วยด้วยรถปิกอัพมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกันในช่องชีวิตง่ายสายลูกทุ่งนะครับ ตอนเช้าๆครับผม วันนี้ผมมีนัดกับพรานหมึกครับ จากช่องพรานหมึกคนตีผึ้งครับผมครับ พรานหมึกว่าจะพาไปตีผึ้งครับพี่น้อง เป็นการพบเจอกันครั้งแรกกับพรานหมึกเลย หลังจากผมก็ติดตามแกมานานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ ชอบฝีมือการตีผึ้งของแกครับ แกพรานผึ้งของแท้เลยพี่น้องเลย หาผึ้งขายเป็นอาชีพเลยมั้งนะ <laughs> กำลังรอแกครับแกบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงมาถึงว่าสัน นะครับ แล้วนั่งรออยู่จุดนัดหมายครับนาวัดใหม่ศรีสุขครับผม เอาละก็เดี๋ยวพรานหมึกมาก็ไปดูกัน <laughs> นะครับว่าพรานหมึกจะพาไปตีผึ้งตรงไหนแกเห็นรังไว้วันนั้นว่าสันนะ ครับ <laughs> โอเครอสักพักครับผม
ตายเลยนะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องพรานหมึก สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี <laughs> สวัสดี FC เลยเนาะ เห็นไว้ทางไหนเนาะพี่
ตอนหลอกมามันครับ
โอ้ครับครับนี่แหละพรานหมึกโอ้ยเพิ่งเคยเห็นตัวจริงเห็นแต่ในคลิปเนาะฝาก
เห็นไว้ 15 วัน
FC ติดตามพรานหมึกกันเด้อพรานหมึกคนตีผึ้งครับผม
ครับผม
ของแท้เลยคนนี้เนาะ <laughs> รอเรา <laughs> ไปพี่นำเลย
เห็นไว้15 วันครับ
15 วัน
ครับผมนับจากวันที่เจอ
จ้ะส่วนคลิปตอนตีเดี๋ยวไปดูในช่องพรานหมึกคนตีผึ้งนะครับผม
ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ
เนาะ
ไปดูดอกไม้อีกที่หนึ่ง
ครับ
ถ้าเห็นตัวตอมดอกไม้ก็แสดงว่าอยู่
จ้ะ
ครับผม
เสียงมองกินมันนะเนาะ
ครับผม
ไปไกลไหมพี่
ก็ไกลครับประมาณ5 กิโล
อ๋อโอเคโอเคผมจะได้คำนวณน้ำมันถูก <laughs> ไปตามพรานหมึกกันกลับวันนี้ เอาแล้วพรานไก่ตามมาสมทบแล้วพี่น้อง สนุกเลยวันนี้ ถือว่ามาศึกษาดูงานกับพรานหมึกครับ
เดี๋ยวถอยมา
ฉันมีทอยอยู่แต่มี19ตัว
ใจก็สู้ เอาได้แล้วเชือกสอง
อ้าวโอ้พรานหมึกสนใจจะตีต้นสูงเนี่ย โอ้ตอนอย่างใหญ่แล้วใบเลขหนึ่งของผมอ่ะพรานหมึกสนใจอยู่ครับโอ้เดี๋ยวพาพรานหมึกไปตีกันนะทางนั้น ครับผมพรานหมึกกำลังพามุ่งหน้าไปรังที่พรานหมึกเห็นไว้ครับเสียงว่าเห็นไว้15 วันแล้ว นับไว้15 วันครับ มาตีวันเลือกตั้งพอดีเลย ผมก็เลยอ้าวพี่ว่า ถึงแถวน้องตะไก่แล้วผมไปดูด้า <laughs> นะครับ กำลังขับรถไปครับผมประมาณ5 โลใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไม่รู้ว่ามันจะอยู่ร่างจะอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้มาถึงจุดที่เคยเห็นตัวไว้แล้วครับ แต่ว่ามากินดอกยูคา แล้วก็ตามจนเจอรังแล้วแหละแต่ที่นี่ มาเช็คดูว่ามันยังอยู่ไหมครับ ดูตัวแม่ก่อน แต่บางทีมันก็ยังไม่ออกหากินนะช่วงเช้าๆ แต่ฉันก็ไม่เคยมาหาดอกถนนเส้นนี้ <laughs> นานแล้วตั้งแต่สมัยนู้น เว้นไปหลายเดือน
โอ้น่ากลัวไม่อยู่เนาะ
เพื่อมันจะไม่หากินเลยพี่
หรือว่ามันหนาวหรือเปล่า
จ้ะ นั่นเดี๋ยวลมอะไรดาวันนี้โอ้ดูอากาศหนาวดาวันนี้ โคราชก็ว่า อากาศจะลดลงอีก ยูคาดอกยูคาบนยอดนู้นครับผม แต่ไม่เห็นแม่ผึ้งเลย
วันที่มาน่ะตอมลุมเลย
<laughs> นี่
ไปดูที่รังผึ้งกันดีกว่า
<laughs> จ้าไปไกลไหมล่ะพี่
อยู่ในป่านี่
โอ้ทำไมไกลก็พอเดินไปดูอยู่ <laughs> ไปพันมึงจะพาไปดูรังผึ้งครับผม มาเห็นไว้15 วันแล้วล่ะไม่มีใครหาดอกพี่ทั้งนี้เนี่ย ยกเว้นแต่เขาถอนมันแหละ
คนบ่อยเด้ โอ้มันมีต้นใน นางดำต้นใน
ไปเข้าไปดูครับผม
ไอ้นั่นมันเคยเพาะเหรอ ในป่ามัน
ไม่มีกำลังใจเลยไม่เก็บตัว
<laughs> พันมือบอกใจแป้วเลยไม่เห็นตัวบินกินดอกไม้แต่ผมบางทีมันก็ยังไม่ออกหากินนะ คิดในแง่ดีไว้ก่อน <laughs> อยู่เถอะนะอยากเห็นพรานหมึกตีผึ้งสักทีนะ เห็นแต่ในคลิป <laughs>
แล้วถ้าอยากรู้ผมรู้ต้นสูงมีพานไก่จะพาไป
โอ้นั่นแล้วลังนั่นคือจะอยู่อยู่ดอกแต่ก็ไม่ได้ไปดูหลายวันหรอกเฮีย โอ้แต่ไม่มีใครกล้าเอาดอก <laughs> ป้าดพี่น้อง
มันทำรังเลย นี่เหมือนทำรังเลย
ดูพรานหมึกพา บุกเข้ามาด้วยครับนี่ เขาเรียกยาอะไรเนี่ยไก่ ยาโอ้ยไหลยาเนเปียครับสูง ป้าถ่วมหัวถ่วมช้าง พรานหมึกสุดยอดเราตามหาเจอได้ไง เพียงว่ามีต้นสะเดาอยู่กลางป่าครับ ไม่มีรอยมีคนมานี่
มีคนมาแหละ
โอ้ เอาแล้ว โอกาสหายสูงเลยทั้งนั้น
ระดับเทพของแท้
ระดับเทพ
เคยเห็นไหมสุนจับว่าต้นเนเปียแบบนี้
เนี่ยหนูป้ายคือ
นั่นดิ
แล้วพันผลคอยดูด้วย ที่ผมซื้อตีมา
เจ๊ โอ้จ้า
อันนี้มันตั้งแต่ยังไม่ได้ลงคลิป
โอ้อ๋อนานแล้วเนี่ย
นานแล้วนานแล้วแต่ว่า
โอ้ถ่ายรูปไปด้วย
มันเคยจับอยู่กับต้นเนเปียแบบนี้เลย
เจอ ไหนจ้า
นี่ ยาเนเปียก็จับไม่ใช่ต้นอ้อยนะยาเนเปีย
ว้า เราลังใหญ่เลยนั่นน่ะ รังใหญ่ไหมพี่
ตั้งใหญ่อยู่แต่มันไม่มีน้ำเลย
อืม
จับกัด ลูกมะพร้าวก็การมะพร้าว หรือว่ายาเนเปียก็ต้นอ้อยต้นมัน
<laughs> จับไปตัวไป
อย่าไปหวังน้ำผึ้งเลย
เอานี้ไม่ได้น้ำเนี่ย
ชนิดพวกนี้ไม่ต้องไปหวังน้ำผึ้งเลย
เอาตะลัง ไปบุกต่อครับ <laughs>
ไปดีครับ
โอ้ยอยู่ลึกปะนี่ไม่มีใครเห็นหรอกพี่เอ้ย
แต่ภาวนานะ
เจ๊ก็ยังกล้าเขามาหาคนเดียวเนอะ ผ่านมึกตะโกนมาว่าเจอต้นไม้แล้วพี่น้องแต่เสียงว่าเขาเอาแล้วว่ะเราอ๋อนี่ ผมมันมีพุ่มอยู่นี่ ไหนเขาทางไหนพี่
นี่มานี่
โอ้ยเสียดาย นี่ใครมาตามเจอ
เฮ้ยผึ้งไม่มีอะไรเลยเลยแต่น้ำ
อ๋อนี่นะคอนมันโอ้นานแล้วด้วยนั่นเนอะลอยเอาไปนานแล้วด้วย
อันนี้ที่ผมมา ลมพัดล้างขาดสองทีแล้ว
อ๋อ
แต่นี่ผม มันยังอยู่
จ้ะ
ผมยังไม่เห็นขบวันน่ะ
อ๋อนี่ครบโอ้ครบจนใบไม้แห้งแล้ว เราก็เอาแล้วเรา โอ้ยเสียดายเนาะ โอ้นี่กิ่งคอนมันกิ่งคอนน้อยๆนึง
หน่อยๆเลยมันขาด
จ้ะ มันโยกไปโยกมาเด้
สองที วันนั้นอ่ะที่ขาดสองทีเราก็ยังไม่เห็นครบ
จ้ะ แต่วันนี้เห็นครบแล้ว <laughs> ใครช่างมาตามมาจนเจอได้เนาะ
<laughs>
ไอ้อยู่คนไหน
เฮ้ยนี่เพราะหน่อยๆเลยลมพัดลังขาดสองทีเดี๋ยววันผมมา
เสียดายมันน่าอยู่คนนู่นเนาะนู่นน่ะใหญ่ๆเลยทำไว้มันอะไรมัน <laughs> หาบอลเกาะไม่ได้ จะต้องมาเกาะอีกเนี่ยเลยนี่ ไป
ไปเถอะ
โอ้ยผิดหวัง
ไปดิมันใหญ่เลย
ไปหาดูรังใหม่ครับพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องพานมึกว่าจะตีผึ่งรังไม้เลขหนึ่งของผมกับผม ซึ่งนู่นแหละยอดสุดยอดเลยนู่น รังครับ พานมึกเดินไปแล้วครับผม ไปดูกันว่าจะไหวไหมครับพานไก่กับบันไดมาช่วยด้วยรถปิกอัพมาแล้วครับ พานมึกเตรียมครบแล้วพี่น้องเล่นของสูงกันแล้ววันนี้
ตามเขาเซ็ตเขาแล้วมั้งเหรอ เดี๋ยวกูไปหาดูขายน้ำกูก่อน
ตาม เดี๋ยวคุณตา
เก๋อยู่ในมุงเลยเด้อ
ประวานบอกเสียงว่าคุณตาบอกว่าเลยคุมตอดแกอยู่โอ้ผึ่งรังนี่ดุพี่น้องเลย
โอ้กูคิดว่ากูวิ่งไว้
นั่น
โดดโน่โน่โน่ไปถึงนู่น
นั่น
กูใส่เสื้อกันหนาวได้นะ
นั่นดูอ่ะมีเสียงมันดุเด้อรังมันแหวงครับจะอะไรมาทำให้มันแหวงเหยี่ยวตีนี่พี่ แหว่งคือโดนอะไรกินนี่เนี่ย
ข้างล่างอ่ะลอยตกอยู่
เอานี่ตกลงมาเลยนี่
ลอยตกอยู่
ลมนี่ไง ไม่กิ่งใหม่ดะ เอาแล้วดีไม่ดีดุเด้อนี่แต่พรานหมึกไม่มีกลัวครับผมครับ
กลัวอยู่แต่ เพื่อเงิน
โอ้ เนาะเพื่อเงินเพื่อเงินรายได้
เป็นอาชีพเป็นอาชีพ
หารายได้เนาะจ้ะ
ได้
หาผึ้งขายเป็นอาชีพเลยเนาะ เป็นอาชีพหลักเลยพรานหมึก
ครับเป็นอาชีพหลักเลย
ป๊าด หามาจากปีแล้วจ้ะนี่
ก็ หาจริงจังก็ไม่ถึง10 ปีแล้วมั้งถึง
โอ้
นอกนั้นก็
10 ปี ของฉันนี่เพิ่งเริ่มปีแรกเลยเนี่ย
เดือนอยู่เลยเอง
<laughs> นับเดือนดีกว่า
แต่เพิ่งลงคลิปมา5-6 เดือนอยู่เลย
อ๋อทำช่องมา5-6 เดือนเนาะครับเนาะแต่คนติดตามก็เริ่มมากแล้วแหละยอดวิวก็ใช้ได้เลยนะหลักพันเลย4-5 พัน 6,000 ถึงหมื่นด้วยแสดงว่าโอเคแล้วครับ เขาเรียกว่าอะไรมีแนวโน้มที่ดีแล้วใครตัดต่อยแกล่ะ
ไอ้แฟน
อ๋อโอ้แฟนไฮเทคนี่เนี่ย
โอ้ยต้องมีงานทำเด็กอยู่บ้านเฉยๆได้ไง
<laughs> สุดยอดไปแล้ว
อย่าเลยผมนะ
อ๋อ โอ้ยไม่เอ่ยดอก แต่ไม่เนี้ยเดี๋ยวแฟนบ้านไก่ก็ช่วยเนาะตอนนี้ก็ดูเชิงอยู่เฉย
เชิงไม่ค่อยดีแล้ว
ภาระเขา เลี้ยงลูกเนาะ
จะ ผ่านมึกลุยแล้วพี่น้องโอ้ยเป็นของโหดกันแล้ววันนี้ ไอ้พรานมึกแกเคยตีต้นสูงๆครับผม เอา บันไดมันคงไหมนี่ โอ้ยดูต้นพี่น้องเอ้ย ที่สำคัญมีโอกาสดุด้วยนะเพราะว่ารังมันแหว่งครับจักอะไรทำให้มันแหว่ง
เดี๋ยวล้างเวงนะครับน้อง
ครึ่งต้นแล้วพี่น้องโอ้ดูเด้อความสูง พรานหมึกนี่ใจถึงจริงๆครับผม สุดยอดครับมืออาชีพครับไม่ว่าสูงว่าเตี้ยครับผมได้หมดครับ หาผึ้งเป็นอาชีพครับผม อันนี้เชือกสำหรับโรยรังผึ้งลงมาครับ มัด ติดเอวพรานหมึกไปครับผมก็ต้องค่อยๆคอยทยอยเชือกให้ครับผมไม่ให้มันไปพันในกิ่งไม้ ชุดครบเลยนี่พี่ โอเคครับ พวกผึ้งรังนี้มีโอกาสจะดุครับมีแนวโน้ม ผมก็มี ป้องกันไว้อยู่นี่ <laughs> แต่ไม่มีถุงมือนะครับ ก่อไฟไว้จะกองไหมเราพานไก่ พานไก่เตรียมก่อไฟครับผม โอ้ยใจตรงกันเลยเรา <laughs> พอแต่ผมคิดปุ๊บพานไก่ก็กำลังหานั่นพอดีเลย ใจตรงกันเลย โอ้ยอย่าเด้อมีเมียมีลูกแล้วเด้ <laughs> โอ้ควันดีแต่
น้ำไม่มีเลยน้ำพอ
โอ้โห
โอ้ครับรังกำลังสวยเลยแต่น้ำฟอโอ้ยเสียดาย
สงสัยมันนั่นเนาะมันเอา
รอยเหยี่ยวจิกกินรังว่าเราพันมึกว่า รอยเหยี่ยวตีรังผึ้งครับยุคพวกเหยี่ยวใหญ่อะมันตีรังผึ้งได้ครับผมครับ
เอาน้ำกับโฟใช่ไหม
นี่เด้อดูชัดๆพี่น้องเอากล้องโทรศัพท์ซูมให้ดูครับ โอ้ยพันมึกสุดยอดครับผม โอ้มันจะต่อยมือผมนั่นต่อยมือผมจ่อยโอ้ย เองโดนตะมือนี่แหละ
เกสรก็ได้ครับพี่น้องเกสร
ตามมือผมแล้ว
หัวหน้าไม่ได้เลย
ครับพี่น้องเลย ต้องอยู่กับควันครับผม เริ่มละมันเริ่มมาหาผมละ โอ้ย
โอ
บัวเบ๋
้
มาเบียเลยพอเลย
ไว้เดียวครับพี่น้องแหวงเลย
โอ้เสียดายอุตส่าห์ลงทุนขึ้นสูง
มันรูดหัวครับไม่ใส่น้ำเลยครับ
ดอกไม้มัน
ไว้เดียวกิน
น้ำโฟ
มดได้เลย
หัวน้ำ
พี่น้อง
โอ้เดี๋ยวพี่น้องไอ้ผึ้งกำลังลุมผมเดี๋ยวผมหาควันแป๊บนึง โอ้โหสถานการณ์ฉุกเฉินกับพี่น้องเมื่อกี้นี่ แบบผึ้งโจมตีพวกผมสองคนกับพานไก่แบบพานไก่โดนเยี่ยวใส่ตาครับเป็นไงบ้างพาน
หัวเรียนตาเลย
ว้า เราก็โดนต่อยมือครับผมจนต้องเอามือซ่อนไว้ในเสืออย่างนี้เลยครับ
ผมโดนต่อยหัวเลยเอา
นี่ทะลุเลยนี่ ตอนนี้กำลังก่อไฟ
มันทะลุอย่างงี้
นี่ ไฟก็ดันไม่ค่อยติดครับผมโอ้ยถึงจะก่อได้นี่ครับ จุดอยู่นานยามันเปียกครับพานไก่อย่าให้มันหมดเติมเชื้อเพลิงเติมเชื้อเพลิง พานมึกกำลัง เอาทอยกลับครับโอ้ยแต่ผึ้งเริ่มครบหมดนี่พานมึก
หมดแล้ว
โอ้ย ยังไงเราพี่ ให้ส่งขึ้นไปให้ไหม โอ้มันลุม พันมึกกันนี่ แต่พันมึกก็มีป้องกันครับยกเว้นมือ อ๋อเอาละแต่แกน่าจะทรหดมั้ง <laughs> จะบอกไม่ต้องมาแล้ว โอ้บอกผมนี่เด้ เอาสุมเชื้อไฟไว้โอ้ ทุเลาลงแล้วพี่น้อง พอ
เห็นควร
ได้ควันมันก็ทุเลาแล้วเมื่อกี้เนี่ยมาเต็มเลยลุมลุมลุมเลยเป็นไง
เยอะเลยตาแตกขาดเลย
<laughs> ตายแล้ว เพิ่งเคยเจอกับผึ้งเหยี่ยวใส่ตานี่ มันพ่นพิษนะเนาะนี่มันก็เหยี่ยวเลยมันก็ฉีดพิษนั่นแหละ เอาควันเริ่มน้อยอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวขอกู้สถานการณ์ฉุกเฉินกัน ต้องสุมไฟไว้มากๆกับอีกนานขั้นกว่าพันเมื่อกี้ทอยต่อเอาทอยออกมาหมด นี่ครับผลงานครับลงมาแล้วครับผม แต่จะลังครับพี่น้อง
ทำได้หลาย
แต่ลังสวยอยู่
หน้าไม่มีสักยศเลย
ไม่มี
จ้ะ
จ้ะ
รอยเหี่ยวจริงๆแหละที่ตอดแก
เรา
เลยจิกหัวหน้าได้จิกลางด้วย
เรา เหยี่ยวมันตี
เนี่ยเลยไหมไง
จริงๆเนาะเหยี่ยวใหญ่นี่ตีได้จริงๆ
เนี่ย เห็นแม่ไหมเนี่ย
เห็น อือโดนน่วมเลยมันเนี่ย
โอ้มีหน้ากากใส่อย่างดี รถจากแม่ผ่าน
เอามันบินเอาโจมตีแกนี่
ไม่ได้กินอะไรก็เลยมาคนเดียวเลย
จ้ะนั่นอีกเมียนึงอ่ะ มีหลายเมียอยู่ดิ
ทางวีทางนี้ นี่บีตายเลย
อันนี้ เมียอ่อนมันเหมือนนี่
บีตายเลย
ช่างมันเถอะจ้ะสงสารมัน
ไม่อ่อนแล้วบีปีกเลย
ให้มันไปทำรังใหม่ <laughs> เอ้าบินเข้านาบับ <laughs> จะต้องป้องกันเลยจ้ะ
โอ้มีหน้ากากอย่าง
เก็บของครับเดี๋ยวกลับบ้านนะครับ โอ้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะพี่น้องเอ้ยพิษขาด
10
กาวัดหัวน้ำหาหกขวดแล้วเด้อวะ
15
แต่ได้แต่ลังครับผม
เมื่อกูวิ่งก็ทางแม่มันคุงไปกินถึงกระโดม
มันดุเมื่อวาน <laughs> เดี๋ยวตีมันก็ดุ
เหี่ยวเดี๋ยวตา
โอ้ ที่พันนึกว่าจริงๆเนาะที่ว่าเหยี่ยวกินผึ้งอะเนาะเมื่อวานฉันก็เห็นอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวแต่ ตรงป่านู่นแต่ฉัน
เหี่ยวตุเหี่ยวใหญ่
อู้ยังใหญ่เลย
คือแม่ไก่เลยดิ
แต่ นั่นดิเท่าไก่เนาะ ฉันก็เห็นอยู่ตัวหนึ่งมันจับอยู่กับป่ามะม่วงฉันยังไม่ไปดูดีเลยเนี่ยมีรังผึ้งอยู่แถวนั้นนี่ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วครับแต่ยอมรับในฝีมือพรานมึกเลยครับผมตัวจริงเสียงจริงครับผมอุ้ยถ้าใครชอบตีผึ้งไปดูได้ในช่องพรานหมึกเว้นวรรคอะไรนะ
คนตีผึ้ง
คนตีผึ้งนะครับเนาะแต่ผมขึ้นข้อความให้นะครับแล้วก็พรานไก่ไก่คนหากินครับผม3ช่องเลยครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม สำหรับผมก็คลิปนี้ก็จะขอตัวกลับบ้านเลยส่วนพรานมึกไม่แน่อาจจะไปตีผึ้งต่อเนาะ ส่วนผมมีธุระกับผมครับไปเลือกตั้งจักหน่อยก่อนพรานมึกเขาเลือกแล้ว <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเราทีมงานเรา3คนเลยนะครับผม3ช่องเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
หมวกกับลงตะปิดตะแตะ